ผลัดแผ่นดินโดยธรรมสยามชาติ ทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงจำเริญราชประชาฉัตราภิวัฒน์ ให้เทียมทัศวัฒนาสู่อารยะ
โดยปกติการประชุมเสนาบดีสภาควรมีเสมอ ถ้าไม่ติดขัดกับการอื่น ถึงแม้จะไม่มีเรื่องอะไรก็ควรประชุม เพราะว่าเป็นโอกาสที่เสนาบดีได้พบกันอาทิตย์ละครั้ง และอาจมีการจรเสมอ พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการประชุมเสนาบดี แสดงถึงพระราชประสงค์ที่จะให้เสนาบดีสภามีบทบาทในการบริหารบ้านเมืองอย่างจริงจัง เสนาบดีสภาเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ลดบทบาทลงในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
เสนาบดีสภานั้นเป็นองค์กรฝ่ายบริหารนะครับ ก็ก่อร่างสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่5นะครับเมื่อท่านทรงสร้าง 12 กระทรวงขึ้นมา คราวนี้เสนาบดีสภา ในสมัย รัชกาลที่ 7 นั้นตาม ข้อสังเกตของผมคือว่า ทำให้เจ้านายนะครับกลับมามีบทบาทมากขึ้นนะครับเช่น รัฐมนตรีเสนาบดีกระทรวงศึกษาก็ให้เจ้านายมาดูแล รัฐมนตรีกระทรวงทหารเรือกระทรวงทหารบกก็ให้เจ้านายกลับมาดูแลแบบนี้เป็นต้นนะครับทำให้เป็นที่เชื่อใจมากขึ้นแทนที่จะให้เป็น พวก ขุนนางข้าราชการปกครองกันแต่เดิมนะครับก็ให้มีสัดส่วนของเจ้านาย มีส่วนร่วมในเสนาบดีสภาเพิ่มมากขึ้นครับ
ทรงเริ่มใช้เสนาบดีสภาเป็นนกลไกในการแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างการบริหารราชการ โดยทรงเป็นประธาน ซึ่งเวลานั้นเรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าทรงเป็น Prime Minister ตลอดรัชกาลมีเสนาบดีทั้งที่เป็นพระบรมวงศ์9พระองค์ และเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่6คน คณะเสนาบดีประชุมกันอย่างสม่ำเสมอรวมประมาณ300ครั้ง